ยิ้มเลยแล้ว
ฟ้าลีลาบ่ได้
พอมาของหมู่บ้าน
โอ้โห
อืม
ไปเอียงเปื้อนยังมือมือบ่แม่นน่ะนั่นยื่นน่ะเออเปื้อนเปื้อนยังอื้อเปื้อนมือไป
อ๋อ เล็บเล็บหนูทาสี
โอ้
ดำจังเลย
โหมันก็เปื้อน
ตัวสูงจังเลยนี่
เอาเยี่ยมประตู
ยืนประตู
ไปก้าวไป คนสุดท้ายนะ เสียงดังๆนะ รายงานตัวดังๆ
คนสุดท้ายแล้ว
อ้าว พร้อมแล้วรายงาน
ฉันนางสาวสังเวโสภา
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ทดสอบพลังใจ
มา ทดสอบกำลังใจ
ด้วยการกระโดดหอสูง
ด้วยการกระโดดกำลัง เอ้ย ด้วยการกระโดดหอสูง 34 ฟุตค่ะ
อ้าวโดนไม่โดน
โดด
ดังดังดังโดนไม่โดน
โดด
มองนู่นมองนู่นมองนู่น
ไม่มั่นใจเลยโดนไม่โดน
โดด
โดนไม่โดน
โดด
โดนไม่โดน
มองนู่นนู่นมองนู่น
โดนไม่โดน
โดด โดด
อ้าวโดน
มองนู่น
ไปรถ
เอ้ยมองนู่นมองนู่น
เอาหนึ่ง
สองสาม
สองสามเดินไปเดินหน้า
ขาเกยพื้น
ไปเลียวไปเลียวเปิดใต้มันเนาะ